갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한.
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องเขตทุกๆท่าน วันนี้น้องเขตก็มาไลฟ์สดอัปเดตอาการแต่เช้าเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เอามาจากสามทะเล ถือว่าเป็นที่พักผ่อนซะน้องเขตดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะครับผม บ่ว่าแต่อุ่นเด้อตอนนี้มันสิลวกพุ่นเดะ <laughs> รู้รสหยังบ่เนาะบัดนี้ <laughs> โอ้ร้อนๆก็บ่เป่าให้มันเซาร้อนจักหน่อยก่อนเนาะ ก็ได้ มื้อนี้สิไลฟ์จักเทื่อเนาะจักครับ แก้วน้ำแบ๊วแท้บ่รู้เขาเอามาให้ เบิ่งแล้วก็คิดฮอดตอนเพิ่นยังกินปิ้งย่างเนาะแม่ อาการเป็นจั่งใดน้อน้องเขต อาการเบื้องต้นไม่มีไข้ อาการทั่วไปไม่มีไข้ครับ สวัสดีครับ ตื่นเช้านี้ โอ้ เขามาปลุกแต่6 โมงกว่าพู้น บ่ตื่นเช้าได้จั่งใดเนาะ บ่ได้อยากตื่นเช้าเลยครับ อยากตื่นอยาก แต่ผมเป็นคนนอนไม่ได้เยอะหรอก เอาจริงๆ แก้วสีม่วง <laughs> รู้เด้แม่คิดหยังอยู่ ห่วงนะครับขอบคุณครับ หาว่า FC บอกละ โอ้ย หาว่า FC บอกค่อยเว้าอิหยัง <laughs> ค่อยว่า FC ตอนใด <laughs> ค่อยเว้าหยอกซื่อดอก ขอให้หายปลอดภัยครับ ขอบคุณครับผม โอ้หาหลับหานอนก่อนดู ฮ่า อาจสิมีเหงาแหน่แต่บ่ตาย ได้ยามากินยังยังบ่มีครับยังบ่มี ตอนนี้บ้านดงก็ติดเป็นร้อยลูกโอ้บ่ลื่นกันครับน้ำส้มกันหลาย เฮาตลก บ่มีหนวดแล้วตลก ทรงผมเด็กน้อยอีกบัดโอ้ทรงผมก็โปกดากอีก หนวดก็บ่มีโอ้ยมึงไม่มีความน่าเกรงขามเลย ส่ำหมาน้อยแมวน้อย อยู่บ้านแม่สิเปิดโรงบาลสนามอีกละ พักผ่อนหลายกระบี่เยอะมากตอนนี้เยอะทุกจังหวัดเลยครับผมตอนนี้ผมบอกเลย เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก เอ้า โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไปไสวะ แม่ก็เตรียมตรวจ ATK อยู่นี่โอ้ปลอดภัยครับแม่ แบ๊วๆว่ามีหนวดสิมาบ่งว่าแบ๊วหยังอยู่นี่ ไปเรียนต่อแล้วเด้ออ้ายเดี๋ยวโดดมาเบิ่งใหม่ไปเรียนไปเรียนลงโดดมาเบิ่งก็ได้ดอก บ่มีไผเห็นดอกบ่ต้องห่วงบ่ต้องรอดอกนี่เด้หมู่เจ้าเห็นเด้ หมู่เจ้าก็สิว่าเอาเด็กน้อยทางใด แต่ว่า ดูสะ คือบ่พอโกนหนวดแล้วคือเลยว่ะ คือเก่า คือกว่าเก่าอีกคนแฮ่งว่าเป็นเกย์อยู่ หนุ่มวัยทีนพักผ่อนซะเสือเขต สภาพสวัสดีพี่โอครับผม สภาพ สภาพละ จากเสือจะกลายเป็นลูกแมวนะ ถ้าไม่พักผ่อน สงสัยอาการเหงาก็สิเลยหาหมู่คุยนะลูกแม่นครับ สู้ๆ ครับน้องเขตขอให้หายไวๆครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ไหนคะอยู่ในใจเสมอครับ ฝากสามหน่อยว่าเอาแรงไว้เบิ่งตาสิเป็นลมมันก็เป็นแบบนี้แหละแม่ กูไลฟ์สดนอนให้หมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าสิเบิ่งข้อยบ่ บ่ไลฟ์มันเด้อ ห่าเที่ยข้อยไปหลงกลอีกสิยากอีกละ เขาก็คงเอ็กซเรย์ปอดด้วยตรวจเลือดด้วยแหละมั้งคือเสียวแท้บัดนี้ตรวจเลือด ให้พี่โจ้คือเสียวตรวจเลือดแท้ ไวรัส HIV ถุย ไม่ต้องพูด กูว่าแล้วสิเล่นไวรัส HIV กูว่ะ ขอให้ปอดไม่มีฝ้านะครับขอบคุณครับ เขาตรวจให้หมดครับ อยากฟังยามกลว่าสิมาเป็นเพลงหยังมันเป็นสิกลเป็นเพลงให้ถามแหน่ต่อก็เป็น โอ้เศร้า ฉันนอนรอรถมารับไม่เหลือเหมือนกันใช่ไหมพี่โจ้ เจาะเลือดเจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัดมดกัดหยังสิมามีเลือดเอ้า มดกัดซื่อก็เลือดแตกบ่บ่น่ะ หาตัวอะไรเถอะ มันจะรอดได้ไงคะ ได้ไงคะ เนี่ยคุณใช้ภาษาไทยไม่ถูกแล้วนะเนี่ยถ้าสูภาษาอยู่นี่คุณโดนติเตียนแล้วนะคุณโจ้ มันจะรอดได้ไงคะไม่ได้ มันต้องเป็นมันจะรอดได้ไงคะ ไม่มีไม้เอกนะคุณโจ้นะ เนี่ยคุณใช้ภาษาไทยไม่ถูกแล้ว เล่นแบบใด ครับมีเนาะว่าส่งกำลังใจให้หลานเขตหายไวขอบคุณครับผม คือ ยุงกัดและเจาะเลือด ไม่ได้คุยกับน้องน้องก็นั่นแหละครับน้องก็โทรมาถามแล้วล่ะทักมาถามทักมา ถามอาการแล้วล่ะครับทักมาว่าบ่ป่วยน้องก็มาบอกให้เซาเร็วๆครับผม ครูภาษาไทยก็มาเรียนที่ออกฟอร์ดออกฟอร์ดหยังออกลิกนะข้อยว่านะเบิ่งทรงน่ะเธอไม่ได้เรียนออกฟอร์ดเธอเรียนออกลิกฉันดูแล้ว เฮ้ย บ่เจ็บส่ำหน้าบักทันตำมือดอกลูกเจาะเลือดนั่น <laughs> โอ้ย อิหยังก็มีแต่บักทันเนาะ <laughs> แต่หนามยังหนามบักทันเนาะ ครูเขตก็มาบ่นะ เธอแอดมิทที่ไหนหรอ ธีรพล เพิ่นปลูกบักทันเนาะ <laughs> สิแม่นตั่ว เจาะเลือดบ่เจ็บเท่าแหย่จมูกดอกลูก แหย่เองไม่เจ็บนะครับ ส่วนมากหมอก็แหย่ไม่เจ็บนะ ยกเว้นไป PCR มันนั่นแหละ ทังคือสิขากันแง่หลอน โอ้ยน้ำตาแตกคักเจ็บแบบจากไม่เคยแบบเจ็บนั่นแหละมันเจ็บแบบเจ็บมากๆเลย ฉันแอดมิทที่โรงแรม ไอเซตเตอร์ มีมันนี่เป็นโรงแรมไฮโซแถวนี้ ไอเซตเตอร์ เนี่ยใช่ไหมสำเนียงมัน ไอเซตเตอร์ เข้าบ้าน EFT พี่โจ ที่หมอแย่ ได้เลือดมาพร้อม ไผว่าบ่เจ็บ เจ็บเด้แย่ดัง เรียกรูมเมทได้ไหมพะนะเอาแล้วแต่คุณ มาอยู่กับน้องพะนะบ่ให้อยู่นำเด้อมันอยู่ผู้เดียว ไม่ให้อยู่นำดอก ขี้คร้านเว้านำ โอ้บ่ไหวแล้วเดี๋ยวค่อยไปก่อน เด้อครับ เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวผมไปก่อนผมขอนอนก่อนผมบ่ไหวแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณ FC น้องเขตทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชม
갑 자기 내게 나타 나 준 너
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
난 아무 말도 할 수 가 없 었 지.
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.